Honda City 2025 มาถึงแล้วด้วยดีไซน์ใหม่และฟีเจอร์ที่หลากหลาย ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถซีดานขนาดกระทัดรัด Honda ได้รับการยอมรับในเรื่องความน่าเชื่อถือควบคู่กับรูปลักษณ์ที่ทันสมัย และรุ่นปี 2025 ก็สืบทอดมรดกนี้ต่อไปพร้อมทั้งเพิ่มเทคโนโลยีสมัยใหม่และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น สิ่งแรกที่สะดุดตาใน Honda City 2025 คือการออกแบบภายนอกรถมีสัดส่วนที่อากาศพลศาสตร์มากขึ้น เส้นสายคมชัดและกระจังหน้าที่โดดเด่นทำให้ดูพรีเมียม ไฟหน้า LED และไฟ Daytime Running Light เพิ่มทัศนวิสัยพร้อมให้ความรู้สึกหรูหรา ด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่ด้วยไฟท้ายทันสมัยที่เข้ากับสไตล์สปอร์ตและหรูหราของรถ ตัวถังเรียบเนียนและสัดส่วนสมดุล ให้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยดึงดูดทั้งผู้ซื้อรุ่นใหม่และมืออาชีพ ภายในห้องโดยสาร Honda City 2025 ให้ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความเป็นประโยชน์ที่ลงตัวเบาะได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับการนั่งในระยะทางไกลมีตัวเลือกวัสดุหุ้มเบาะทั้งผ้าและหนังตามรุ่นที่เลือก และพื้นที่กว้างขวางทำให้ผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอ แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่ในสไตล์มินิมอล แต่ใช้งานได้สะดวกทำให้ควบคุมง่ายสำหรับผู้ขับขณะที่คอนโซลกลางมีหน้าจอทัชสกรีนอินโฟเทนเมนต์รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น ระบบเสียงให้เสียงคมชัดและชัดเจน เพิ่มความเพลิดเพลินระหว่างการขับขี่ Honda ยังเน้นความสะดวกสบายของผู้ขับด้วยมาตรวัดดิจิทัล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องเก็บของหอลายจุดทั่วห้องโดยสาร ใต้ฝากระโปรง Honda City 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ใช้งานง่ายเครื่องยนต์เบนซินให้การเร่งที่ราบรื่น และการควบคุมที่ตอบสนอง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และมีรุ่นดีเซลสำหรับผู้ที่ต้องการแรงบิดสูงและอัตราการใช้น้ำมันดีขึ้น Honda ได้ปรับปรุงช่วงล่าง เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนไม่เรียบ ขณะเดียวกันก็รักษาความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยแม่นยำและน้ำหนักเหมาะสม เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับมีตัวเลือกเกียร์ทั้งเกียร์ธรรมดาสำหรับผู้ที่ชอบการขับแบบสนุก และเกียร์อัตโนมัติ CVT สำหรับความสะดวกในสภาพจราจร ด้านความปลอดภัย Honda City 2025 โดดเด่นด้วยระบบถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบเบรก ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพเพื่อปกป้องผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ช่วยขับขั้นสูง เช่นกล้องมองหลังเซ็นเซอร์จอดรถและระบบเตือนออกนอกเลนเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ในเมือง รถผ่านการทดสอบการชนอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานสากล ให้ความมั่นใจสำหรับครอบครัวและผู้ขับประจำวัน ในด้านฟีเจอร์ Honda City 2025 เต็มไปด้วยเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย การใช้งานและความบันเทิงการเข้าออกรถแบบ keyless ปุ่ม Start และปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยทำให้การใช้งานประจำวันง่ายขึ้น รุ่นสูงสุดยังมีการเชื่อมต่อขั้นสูง เช่น Bluetooth พอร์ต USB และระบบชาร์จไร้สาย Honda ยังใส่ใจด้านความเป็นประโยชน์ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างและเบาะหลังพับได้ เหมาะสำหรับการขนสัมภาระหรือของช้อปปิ้ง ความประหยัดน้ำมันเป็นอีกจุดเด่น เครื่องยนต์ถูกปรับปรุงให้ระยะทางที่ดีโดยไม่ลดประสิทธิภาพ ทำให้รถเหมาะสำหรับการเดินทางประจำวันและการเดินทางไกล ลดค่าใช้จ่ายในการครอบครอง Honda ยังใช้เทคโนโลยีรักษาสิ่งแวดล้อม เช่นระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดและเครื่องยนต์ปล่อยไอเสียต่ำ ด้านความสะดวกสบายและการควบคุมการขับขี่ รถมีความมั่นคงที่ความเร็วสูงและคล่องตัวในเมือง การปรับแต่งช่วงล่างช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากถนน ทำให้การขับขี่ราบรื่นลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสาร สร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบแม้ในการเดินทางไกล พวงมาลัยเบาแต่ตอบสนองดีช่วยให้ควบคุมง่ายในพื้นที่แคบและให้ฟีดแบ็กเพียงพอเมื่อขับบนทางด่วน การบำรุงรักษาและความน่าเชื่อถือเป็นจุดแข็งของ Honda City เนื่องจาก Honda มีชื่อเสียงเรื่องค่าดูแลรักษาต่ำและชิ้นส่วนทนทาน อะไหล่หาง่ายศูนย์บริการมีมากทำให้เจ้าของเข้าถึงการดูแลรักษาได้ง่าย สรุปแล้ว Honda City 2025 รวมสไตล์เทคโนโลยีประสิทธิภาพและความเป็นประโยชน์ไว้ในหนึ่งเดียว ตอบโจทย์ผู้ซื้อหลากหลายตั้งแต่วัยรุ่นมืออาชีพที่มองหารถทันสมัย ไปจนถึงครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ การปรับปรุงดีไซน์ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทำให้รถรุ่นนี้เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในกลุ่มเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมัน ฟีเจอร์ทันสมัยหรือความสะดวกสบายในการขับ Honda City 2025 มีทุกอย่างที่คุณต้องการ สำหรับผู้ที่สนใจรีวิวแบบครบถ้วนของรถรุ่นนี้ รวมถึงประสิทธิภาพฟีเจอร์และประสบการณ์โดยรวมวิดีโอนี้ให้รีวิวเชิงลึกทุกแง่มุม คุณจะได้เห็นดีไซน์ภายนอกภายในเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่ทำให้ Honda City 2025 แตกต่างจากคู่แข่งหากคุณต้องการติดตามรีวิวรถใหม่ สเปคและข้อมูลเชิงลึกจากโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตาม JDMAUTOS เพื่อเข้าถึงรีวิวเปรียบเทียบและความคิดเห็นเชิงผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจ JDMAUTOS มุ่งมั่นให้ข้อมูลที่แม่นยำและน่าสนใจสำหรับคนรักรถและผู้ซื้อที่กำลังมองหารถ วิดีโอนี้ช่วยให้คุณสำรวจทุกสิ่งที่ Honda City 2025 มีให้และเข้าใจว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงได้รับความสนใจสูงในตลาด การรวมกันของสไตล์ความสะดวกสบายความปลอดภัยและเทคโนโลยีทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับชีวิตสมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองเป็นหลักหรือเดินทางไกล โดยการชมรีวิวนี้คุณจะได้เห็นประสิทธิภาพจริงของ Honda City และเข้าใจว่าทำไมจึงเป็นตัวเลือกที่น่าเชื่อถือและประหยัด สำหรับอัปเดตรีวิวรถข่าวและฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม JDMAUTOS เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารจากโลกยานยนต์